สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่อง maetaem เที่ยวกินนะคะ เช้านี้ที่แมคโดนัลล์มาซามิก็จะมานั่งกินก่อนจะเข้างานแข่งขันนะคะ
お手洗い行く際は必ずスタッフのところで出て行っていただかないと、失格扱いになってしまいますので、必ずところに出ていただいて、トイレ、お手洗いっていう形で行ってください。
วันนี้เป็นวันแข่งขันรุ่น 6 ขวบวันแรกค่ะ ก่อนจะเข้าไปที่หน้างานเขาที่ประชาสัมพันธ์เขาก็จะมีให้เราลงชื่อนะคะ
よろしくお願いします。
ตรงนี้เขาก็จะมีว่า
はい、で、あと会場内の皆さんにお願いなんですが、
เข้าได้รุ่นกี่ขวบ ถ้ารุ่น 2 ขวบ
ランバイクに乗っていいのは、この
3 ขวบก็ จะเข้าแค่รุ่น 2 ขวบ
本コース、
3 ขวบ
もしくは練習コースの中のみとなってます。
ถ้ารุ่นใกล้จะ 5ขวบแข่งรุ่น 4 ขวบ พอรุ่น 4 ขวบแข่งรุ่น
会場内に移動するときにランバイク乗ることがないようにお願いいたします。
5 ขวบ จะเข้าได้ พอรุ่น 5 ขวบแข่งรุ่น 6 ขวบเข้าได้
結構さっきから見てると、
อันนี้รุ่น
途中待機エリアの方で
5 ขวบแข่งเสร็จแล้วนะคะ
またがってらっしゃる選手がいっぱいいらっしゃいますので、そちらの方もご注意の方よろしくお願いします。
มาซามิอยู่รุ่น 6 ขวบ เลยได้เข้ามา ลงชื่อ เพราะว่าจะเข้าไปข้างใน
以上で説明の方終了となります。
ข้างในนี้เขาก็จะมีที่กั้นนะคะ
この後、10時6分に次第ゲート練習になりますので、
จะเป็นกรวยนะคะกั้นเขาจะแบ่ง
シグナルの方、練習、
ให้เฉพาะรุ่นค่ะ
もうあと2、3分でシグナル練習になりますので、準備の方。
ก็จะลงชื่อก่อนเข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะเช็คว่ามีญาติเข้ามากี่คน พ่อแม่กี่คน ตรงนี้ตรงข้างหน้าเห็นไหมคะ เขาก็จะมีให้เราซ้อมค่ะ จะให้เด็กๆซ้อมกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นรุ่น 6 ขวบเขาซ้อมกันอยู่ มาซามินะคะ เสื้อเหลือง ยังไม่มีความมั่นใจค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่น 6 ขวบวันแรก ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้
さあ、続きましては、本予選4組目となります。保護者の方は一歩後ろに下がってください。5歳クラス、本予選4組目。
เราก็ได้เวลาเดินเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะข้างในเขาจะแบ่งรุ่นๆค่ะอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนเข้ามาใช่ไหมคะเพราะว่า
5歳クラスの本予選、最後のクラス6 組目。それでは始めていきましょう。
รุ่น 5 ขวบเพิ่งจะแข่งเพิ่งจะอันนี้นะคะ
シグナルオン。
รุ่น 5 ขวบเพิ่งจะแข่งเสร็จ แล้วทีนี้เรารุ่น 6 ขวบเราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ เราได้เข้ามาเพราะว่ารุ่น 4 ขวบ 3 ขวบเขาก็จะไม่ให้เข้า เขาก็จะไล่ เขาก็จะให้ออกหมดเลยค่ะ จะไม่ให้อยู่ เพราะช่วงนี้เขาก็จะ
さあ、開けてけて進んでいくライダーたち、ゼッケン52 番が早い、ゼッケン51 番、坪根太郎、サッピーからのエントリー、坪根太郎が1 コーナーやっぱり制していく。
เซฟร่างกายด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นรุ่น 6 ขวบทั้งหมดเลยค่ะ ผู้ปกครองของรุ่น 6 ขวบเขาก็จะมีรถเข็นมีจักรยาน แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งมานั่งกันตรงข้างๆเอาไว้
さあ、その長い手足で目いっぱい
เชียร์เด็กๆกันนะคะก็จะเป็นทีม
2 コーナーもトップを保持していく。しかし2 番手のライダーが近づいているぞ。2 番手にはゼッケン60番でしょうか、東川文樹に見えます。
ว่าทีมของใครเขาก็จะนั่งเป็นกลุ่มๆค่ะทีมกลุ่มใคร กลุ่มใครกลุ่มมันทีมใครทีมมันแต่เขาก็ยังแบบแค่นั่งเป็นทีมนะคะเขาแบบจะไม่ให้แบบ
さあ、2 番手は東川ですね。3 番手にはゼッケン18 番の
อยู่กันเยอะค่ะเพราะช่วงนี้ก็เนาะ ต้องดูแลตัวเอง ต้องเซฟตัวเองด้วยต่างคนต่าง
岡原啓太が続いている。
ต่างคนต่าง save ตัวเองอะค่ะ ก็คือพออยู่ก็จะเว้นระยะห่างนะคะ เวลาคุยเขาก็จะแบบห่างๆกันสักหน่อยนึง ก็จะปิดแมสกันหมดอะค่ะ อันนี้เป็น ของทีมนะคะ เขาก็จะวางห่างๆเห็นไหมคะ เขาจะไม่ใกล้ชิดกัน เวลายืนคุยกัน เวลานั่งคุยกัน เขาก็จะห่างๆ เขาจะไม่ให้ทานข้าวด้วยกันนะคะ คือจะแยกครอบครัวค่ะ ได้เวลารุ่น6ขวบลงสนามค่ะ มาซามิก็จะมาวอร์มสนาม จะเช็คว่าคอร์สที่วิ่งอะค่ะ สนามที่วิ่ง วิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งไปยังไงมั่ง อยู่ที่200กว่า 270 270ค่ะ 270 เมตรนี่มาซามินะคะ เขาก็จะวิ่งสตาร์ท อันนี้ยังไม่มั่นใจค่ะ ดูหน้าตาแบบ
本気走ってみせてね。
6ขวบวันแรกไงคะเพราะเพิ่ง6 ขวบวันแรกก็
本気、本番なったら、準備予選、本予選。
จะไม่มีความมั่นใจในการวิ่งนะคะก็บอกให้
そう、マーク2 組目よ。
relax ตัวเอง ก็จะคอยบอกเขานะคะ ให้ relax ตัวเอง ไม่ต้องไปว่าตัวเองจะทำ
ตอนนี้ก็รุ่น6ขวบเริ่มแข่งนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลัง เข้าแถวสตาร์ท แต่มาซามิเขาไม่ได้สตาร์ทนะ เพราะว่า มาซามิไม่ได้สตาร์ท ไม่ได้ลงสตาร์ทค่ะ
6 歳クラス保護者の方、6歳クラス保護者の方、見覚えある方いらっしゃいますか？
ดู คนอื่นเขาสตาร์ทกันหมด เพราะว่ามาซามิเขาเป็นคนที่ว่า
このカードに。
สตาร์ทไม่ค่อยแข็งแรงก็เลย
中に。
ขอไม่ลงสตาร์ท อันนี้ก็เป็นรุ่น6ขวบ อันนี้เป็นรุ่น6ขวบที่กำลังจะลงค่ะ
よかった。
อันนี้คือเขาเข้าสตาร์ทกัน แต่มาซามิอยู่ตรงนี้
ゲート係2人いません？ゲート係いますか？あ、お願いします。
ตรงนู้นค่ะ ที่เขาเข้าแท่นสตาร์ทกันก็จะเป็นรุ่น6ขวบ มาซามิเป็นรุ่น6ขวบคือวันแรกค่ะ แล้วก็จะเจอ6ขวบด้วยกันที่ว่าเขาก็จะ
はい、それで6歳クラスシグナル練習いきたいと思います。
อายุก็ประมาณเป็นปีอะค่ะ เป็นรอบนึงเหมือนกับนักเรียนชั้นเดียวกันนะคะ คือคนเกิดต้นปี
はい、あと、
คนเกิดท้ายปี
ちょっと若干ブリーフィングを時間ください。
แล้วมาซามิเพิ่ง จะเริ่ม 6ขวบ ก็ต้องไปเจอกับรุ่
まず、先ほど6 歳クラスの保護者の方、選手の方が、
นพี่เดือนนะคะ ที่ว่าจะ
そこの緑のやつまたぎました。
ขึ้น7 ขวบแล้วเนี่ยค่ะก็ดูว่ามาซามิจะไปถึงไหนนะคะ
もう丸見えだったんですけど、そこまたいだらこれから失格になるので、またがないようにお願いします。
เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ามาซามิจะไปได้ถึงไหน
当事者の方、反省してください。またいでしまったら釈放になるので、そちらの方も十分ご注意の方をよろしくお願いいたします。ただ、ここ最近の傾向としてフライングなんですが、こんなもんでフライングなのかよと、それ結構ね言われるんですけど、例えば A 決勝とか B 決勝とかってみんな綺麗にスタートしてくれるんですよ。なので、ほんのちょっとでも動いたら目立つんですね。もうそしたらもう見つかってしまったらフライングになってしまいますので、そちらの方も上の方進まれれば進まれるほど、厳しい判断基準になりやすいっていうことをご理解の上、ご参加の方をお願いいたします。はい、以上でブリーフィングの方を終了したいと思います。レースの内容に関しては、6組になっておりますので、いつも通りとなっております。よろしくお願いいたします。それじゃあ、シグナル練習いきます。はい、シグナルお願いします。
อันนี้เป็นรุ่น6ขวบเขาเริ่มสตาร์ทนะคะ
はい、それでは次の組いきます。
เดี๋ยวเราไปดูมาซามิค่ะว่า <laughs> ที่มาซามิเขาจะยังไง เดี๋ยวไปดู เจอทีมแข่งไงที่เขา
แข่ง แต่เอาได้แค่เยอะแล้วเอาเข้าอินอ่ะ
2番手にはゼッケン8番の岩田亮生、
เกือบได้แล้ว
3番手にはゼッケン4番の石塚修人となりました。
อีกคนเดียวแค่นี้ ได้ B A B แล้ว
さあ、岩田選手も本当に惜しかったですね。
น้อย ตรงทางโค้งอ่ะ
かなり追いついてはいました。
ติด
さあ、ただいまで6歳クラスの B 決勝が終了となりました。さあ、それでは始めていきましょう。6歳クラスの A 決勝、栄光のレッドカーペットを歩んでいくライダーたちにどうぞ大きな拍
ありがとう。見合わせ、
続いてはゼッケン21番、
じゃあ、本所線は、あと一つだけだから。
四国アベンジャーズ川端
本所線、第一かな。もうちょっと。
ขอจบท้ายคลิปไว้ที่สนามนะคะ วันนี้มาซามิวิ่ง 6 ขวบวันแรกครั้งแรกนะคะ ได้กลุ่ม C ที่ 4 ค่ะ คราวหน้าต้องปรับปรุง พัฒนาตัวเองขึ้นอีกนะคะ ถึงจะได้เข้ากลุ่ม A กลุ่ม B ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไว้ให้ช่องแม่แต้มเที่ยวกินได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
結構そういうことはあるんですかね。すごいですね。